แล้วก็ทาน้ำมันก่อนครับ นี่ก็ทาน้ำมันก่อน
ไอ้รอบรอบแรกเราทาในนอกไปเลยเนาะแบบเออมันช่วยให้มันช่วยรัก
ตัวนี้ทาน้ำมันก่อน
ทาน้ำมันอืม
ค่อยประกอบ
มาหลบก่อนลูกเดี๋ยวมันล้มใส่ อ่าอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ ไอ้ตะเข็บไอ้ตะเข็บนี้เราวางตรงไหนก็ได้ใช่ไหมในช่วง
ใช่ครับ
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกันเนาะคือวางเราจะขยับมาโซนนี้ก็ได้
ไม่เกี่ยวกันครับ ครับ
ไม่เกี่ยวว่าจะต้องให้ตรงตัวนี้
ใช่
เอ๊ะตัวล็อกอะพี่ล็อกตรงไหนอะ
ตัวล็อกตัวหนอนก็ใส่ตัวนี้ครับ
อ๋อตัวหนอน
ครับ
อ่านี่ลองตัวหนอนดูสักตัวตัวหนอนก็เสียบตรงนี้ วิธีการประกอบคร่าวๆครับของร้านดโนไทยการช่างอยู่ที่ อำเภอกระสังนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ใครสนใจแบบ ต่างๆก็ สามารถสั่งทำได้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ พิมพ์ใน Facebook ว่าอะไรนะดโนไทยเนาะภาษาภาษาไทย
ภาษา
ภาษาอังกฤษป่ะ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยครับดโนไทยการช่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ในเจ้านี้ยืนหนึ่งนะครับส่งไปยันภาคใต้เด้อนี่ครับเจ้าของร้าน อ๋ออันนี้ปึ๊บปึ๊บไอตัวไอตัวล็อกที่มันเป็น เมื่อกี้อะที่ที่เฮียให้ผมอะ
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้เตะ
เขาออกเดี๋ยวนี้ผมแต้มไว้
เออแต่เวลาใส่ก็ใส่ค้ำอย่างนี้บ่ตัวนี้ตัวนี้อ๋อ
ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู
โอเคครับเข้าใจเข้าใจ นี่ครับ นี่ครับอ๋อล็อก ล็อกฝั่งเดียวก็พอใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ เอ่อ พื้น ไอ ถ้าเราทำเป็นเป็นแบบไอไอตัวมีมีพื้นที่ที่เฮียบอกเมื่อกี้
ครับไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ฐานครับ
อ๋อไม่ต้องใส่ฐาน
ใช่ วางเทกับพื้นเลย
วางเทพื้นเลย
ครับใช่
อ๋อ คือไม่ต้องใส่ฐาน แล้วถ้าถ้าถ้าเราทำแบบนั้นเราประกอบตัวไหนก่อนด้านไอตัวตัวในนี้ก่อนตัวนอกอ๋อตัวนอกก่อนเนาะ
ตัวนอกก่อนครับ ออกตัวนอกแล้วก็เท
เทก่อน
ครับเท
อ๋อแล้วก็นี่วางบน
แล้ว ปูนแห้ง ปูนมันๆหน่อย
อืมอืม
ค่อยตัวนี้ประกอบวางข้างบน
อ๋อครับส่วนความหนานี่เรากะระยะเอาได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
กะเอาจะเอาหนาเท่าไหร่หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้ว
กาว ครับ
อ๋อสามารถทำได้เลยนี่ครับ โอ้โห โอเคครับพอรู้คร่าวๆอุ๊ชิตับก็เปิดร้านใหม่ครับยังไม่มีความรู้ด้านนี้ก็ต้องมา <laughs> เรียนรู้กับนี่แหละครับกับเจ้าของร้านนี่ครับพ่อแม่พี่น้องวิธีการประกอบ อันนี้อันนี้ขนาดเท่าของผมซื้อไหม ตัวนี้เม็ดหนึ่งบ่
ตัวนี้
เก้าสิบเหรอ
อันไหน อันนี้แปดสิบครับ
แปดสิบก็เท่ากับตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเอาตัวนั้นเลย
แปดสิบเซน เอ่อขนาดที่เขานิยมกันนะที่ที่ที่ทำห้องน้ำทำอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับนี่แหละ
ตัวนี้แปดสิบเซนอ๋อโอเคครับผม อ่าวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนกับนี่ครับร้านพี่เขาดโนไทยการช่างนะครับ
ครับ
อยู่กระสังบุรีรัมย์ใครสนใจแบบพิมพ์ต่างๆคาบงคาบอยรั้วเสาครับสามารถสั่งทำได้ครับ
ครับ
ราคา ถูกถูก <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมในอุ๊ชิตับก็จะมาคุยรายละเอียดกับพี่เขาก่อนกับเจ้าของร้านก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วัดប្រពីព្រឹងក្លៀនពើណូសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់ជួសិនទនមានដែលខែនងយួចាយ។